แจกเด้อแม่แจกเด้อ
ผู้ใดได้อย่ากินเด้อพี่น้องเอาไปเบิ่งเลขท้ายมัน
ขอบคุณค่ะ เอาเด้อแม่เด้อ
เออนะนะรับ
เอา
นี่พูดน้อยๆนี่ยืนขอแต่โดนโดนเราบ่ได้
เอาให้น้องแน่พ่อ
เออเอา
อืม
อันผู้เฒ่าก็จะพักกันญาติยังคือบ่ให้เด็กน้อย มันเบิดละอีหลาเดี๋ยวจังเอารอบหน้าอีหลาสีกินปันกันเด้อ
อย่าฝ่าเว่าพ่อลาเพิ่นได้ร้องเพลงจบอยู่
เดี๋ยวจังเอารอบหน้า ครับผม
หยุดเว้าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว เย่ผมขอหอหนึ่งนะครับ
เอา โอ้ยแม่ของเพิ่นมาจากไหนพ่อ แม่เราซื้อได้หัน
ชื่อจีเออทำบุญ <laughs> ทำบุญตัวลูก
หากินง่ายเท้
อีกข้อหนึ่งติเอ้ยเอาครับครับ
<laughs> โอ้
อาหลาพูดละห่อ
มวนกันต่อดีกว่าเนาะค่ะเนาะแม่แห้งโซเลกันดุนแห้งไปกันไงแม่ พอเขียมแล้วพอพาหนูเศร้าออกจากเถื่อ
เพลงนี้มันมีท่าเต้นแน่ลูก
ท่าใดพ่อ ขึ้นแต่ว่าคนนั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีจินไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มก็ส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนานาเงือดหัวใจ เป็นจังใดเราที่นี่เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องให้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว นี่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหักนี่เป็นคนหักเห็นได้ก็แค่นี้ฝันจบแล้วอวสานกอดหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวเดี๋ยวจะซื้อกระดันสิเพื่อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไป ใจมันบ่เกี่ยวทางเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ จือบ่บ่จือบ่
พอเจอบ่ได้ พอเจอบ่ได้
เป็นหยังคือบ่จือ
พอเจอบ่ได้ความจำพอสั่น
อันใดแล้วก็พ่อแล้วนะพ่อเนาะแม่เรานี่ถิ่มพ่อไปแล้วก็บ่เป็นหยังแม่ปานน่ะหาเอาไหม
เอากูไม่ซะ
เป็นจังไดเราที่นี่เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผใจมันบ่เฟียวบอกเจ้าของคำเดียว ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันสิเบื่อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจถามเจ้าของคำเดียวว่า
จือบอโอ้ย จือบอ
ลองมาดูกี้นะพ่อ
กะจี้ยีหลาพ่อก็จะลองถือ
เสียงปรบมือสดๆค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ
พ่อฝาก
ฮะ เอา
ยันบ่ถือกน้ำมู บ่มีมือตบ
อันใดว่าสิเล่นมุกอีหยัง
พ่อเรียนละเด้
ใส่
พ่อเรียนแล้วอีหลาบ่ฮู้
อ่ะ จังไหนล่ะนัดลาไม่หยังเนี่ย
อีหลานัดพ่อมา อีหลานัดพ่อมาตัวเออ
อ๋อ
นั่นตัวพี่น้องนะครับ
ทักทายพี่แดนเซอร์นี่ เรียน
อีหลาส่งได้รุดอีหลา ก็มาแต่งตัวมันดีๆจะขึ้น
เดี๋ยวอันเพิ่นก็เปิดพัดลมให้ไงโพดแดนเซอร์ก็เลยหุ่มกระโปรงบ่ได้ไปเดือนนี้
พัดลมใหม่จ่อยเดี๋ยวว่าอยู่วะ มันเป็นพัดลมใหม่กินไม่พัดลมฉันดอก นึก มันเป็นกินพัดลมใหม่นะธรรมดาของใหม่จะมีกลิ่นใช่ไหมลูกเออนี่พัดลมใหม่กินทวนทวนมา แต่แต่ว่ามันกินพัดลม กินส่งใน
โอ้ยบอกกูว่าโป้เนี่ย
อีนี่ แม่นบ่ล่ะ
ก็เลยบ่อยากเอามานั่ดอกรอบหน้านี่ว่าโป้โพดหมอลำผู้ชาย
ก็ขอโทษ กะจิได้เนี่ยแต่ผู้ใส่มากผู้บ่ใส่มากกะจิบ่ได้มัน
โอ้ ไม่ยังมัวสิกันกับพี่ โอ้ย
เอามามือนี้
มาเมื่อนี้
อีลา
จ้า
กับผมมีอย่างมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องดอกครับ เอาคือมีจีรี มันมาปากว่าแหมฮะตั้งใจเมื่อไหร่จะเฝ้าไป
ไว้ขึ้นมานี่สะก่อนบ่ให้เพิ่นไปพักผ่อนสะก่อนนะให้บุญนำว่า
ให้บุญน้ำผ้า
ได้น้อยหนึ่งได้แม่
มองได้ลูก
แต่แต่ท่อนกลางจ้ะ
เอาลองเบิ้งลองเบิ้ง
ให้สายแน่นเพิ่นจ้องแนวสองเฮาใส่กันแน่เด้อชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่
จ้องหนาวสอง
เอามาทานนะเด้อนะพ่อไม่ได้นะ
อ่า
ถ้าใดพ่ออ่ะเด้อให้สายแน่นเพิ่นสัวคำลำแยงหักแพงกันตลอดไปขอพลาบุญปันแต่งให้โอ้ปะเก็บขัดเก็บขัด
เข็มขัดอย่างไรก็เห็นว่าเป็นเก่า โอ้พี่น้องไทยไปอุ้ยเข็มอันนี้
โอ้ย
อันนี้อันนี้คือเข็มขัดพี่ไหมไทย อันนี้เข็มขัดอุ๋งอิงเขาหมุนตลกเขาไม่ได้เก่า
มันบอกบอกแล้วลายยันประเด็นยังก็พูดแล้วก็เลยตามเพิ่นเนาะไผสิไปจากพ่อ
ให้ซ้าย
เอาเขาเห็นจังใดสั่นพ่อ
กันแนวนี่ตลกเพิ่น
ถ้าพ่อไม่ไทยเป็นจังใดจ้ะ
เพิ่นหมุนเข็มขัดเพิ่นเพราะ
เอาไหมเด้ออาจารย์เด้อเล่นในถือขี้แน่น่ะละน้ำขี้อยู่
เอานั่งรถนั่งรถตีบ่ถือ
ไม่งั้นนักร้องไปอีกหมองหนึงเนาะอาจารย์อาจารย์นักดนตรีไปอีกหมองหนึง
เออเอาพ่อขอตัวแทนแทนที่อาจารย์นักดนตรี
อันสองฟังนี่บ่เอาค่ะ
เออเป็นหยัง
ไม่ต้องเล่น
เป็นหยัง
จุดสะก่อนเอาแต่มือกลองอันเขาเอิ้นยังก่อนนี่
เป็นหยัง กีตาร์
กีตาร์เอียงนี่
อืม แซก
แซก
เออ
อันคีย์บอร์ดก็บ่เอา
เอาหยังสั่น
เอาซ้ำนี่ล่ะเล่นเบิ้งเล่นได้บ่
เอาสามคนไงเอาสามคน
เฮ้ยเล่นได้ล่ะจ่ายเลยค่าโตน่ะน้าแม่เนาะอาวันดูนี่ไปอาจารย์ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหนาวสองเฮาใจกันเด้อเด้อโอ้ยบอกว่าอย่าเล่นจากจนไปใส่ให้สายแน่นเพิ่นสุขหำลำแยงหักแพงกันตลอดไปขอพลาบุญปั้นแต่งให้เป็นคู่ ไปตลอดชีวิต อ่ะพอแล้วอาจารย์ สามสิ้นนี่ไม่ต้องเล่นนะคะเล่นหนึ่งสองสาม เอาเล่นได้บ่มาเทื่อนี่ถ้าเล่นได้ละจ้าเลย แม่นบ่แม่จ๋า เออสุดยอดแม่เอาว่าดูที่พี่สายเน้นเพิ่นจุ โอ้ เป็นน้ำลายฮิตแม่เอาไหมอาจารย์จ๋าไหม เอาเด้อหนึ่งสองสามบอกเก็บเงิน
ฮะ
ลอง ลองเพลงยังก็ได้
ส่วนเอาพ่อเด้อ
เอาพ่อ
ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหนาวสองเฮาหักกันแน่เด้อ
เอาลองไม่จบ บ่ยาก
จากจนไปเสโอ้เมื่อยน้ำลูกเด้อ แจกของเพื่อนเถอะลูก
อ่า พอแล้วค่ะอาจารย์ไปใส่
ลูกกับเบิงเนาะอายเลียนบ่ได้ก็ได้
เศร้าเลี้ยว <laughs> ขอบคุณค่ะขอบพระคุณดูกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ เล่นหัวน่วมวนซื่อๆพ่อ
ฮะ เรียนนัวหัวมวน บ่แม่นเรียนหัวนัวหัว
ว่าแต่สิบ่ตาม
เออจากเรียนหัวไปก็เรียนโลก
อ่าละค่ะและเสียงปรบมือให้กับน้องอุ๋งอิงนะคะ แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ไอ้เข็มกำลังใจของเรา เดี๋ยวเรา จับแจกรางวัล
พี่เบนไอ